โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับเกม Wuthering Waves แล้วก็อยู่กับช่วงเปิดกาชานะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับก็คือเพื่อนผมเองนะใครเอ่ย
อัน ไอ้
<laughs> โอเคโอเค
มาซูโม่เองนะเออ
เสียงไมค์เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไร
น่าจะไหวมั้งนะ
ใช่
ตอนแรกก็เสียงดีอยู่
ไม่เสียเวลา เราไปลุยกันเลย ก็เดี๋ยวผมจะเปิดแค่ตัวละครแล้วก็อาวุธตู้ถาวรนะเพราะว่า อาวุธนี้น่าจะใช้งบเยอะเกินไปกลัวไม่พอเปิดตู้ถัดไป ก็ เดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่าก็มีการันตีแล้วนะ
ได้ข่าวว่าน้อง เห็นได้ข่าวว่าน้องคนนี้ใช้ปืน
ฮะเออใช่ใช้ปืน
อืม
งงมาก
ส่งปืนนะ
ก็มีโลจากครั้งที่แล้วประมาณ30-40
เคหมด ก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีเลยนะคะเนี่ย
สิบ ใช่ <laughs> ดีดีดี20ไป ต้องออกแล้วแหละ
ไปแล้วไปอีก10ไปอีก20
เฮ้ยม่วง
อ้าวยังม่วงอยู่
น่าจะลึกแล้วแหละ
เหมือนน้องเขาจะดีเลยนะคะ
เออจริงจริง
มันจะดีเลยเหมือนรออะไรสักอย่าง
มาแล้วล่ะ เฮ้ย แกก็เกินไป
ดีเลยจริงด้วย
อยู่ลึกจัดอะคือแบบเน้นการันตีอะอันนี้ออกแล้วแหละ
ต้องลงไปสุดแขนเหินต้องลงสุดแขน
ออกแล้ว
โอ้ยมาแล้ว บอกเลยรถสุดแขน
แต่ไม่ต้องลุ้นนะเพราะว่ายังไงก็ได้อยู่แล้ว อือหือ
อืม ต้องรอลุ้นมานานในที่สุดก็ได้มาสักที
โอ้อยู่ลึกจัดอะ มาแล้ว
จริง
น้องเจนนุ่นโบ
มาแล้ว
หมู555
บอกเลยว่า สวยค่ะสวย
Hear that? A twinkling star just tinkled to the ground.
โหโห ciaccona
ตัวที่คุณเรามานานเนาะ
จริงก็ไม่นานขนาดนั้น ต่อไปก็เป็นอาวุธเป็น
เปลี่ยนเป็นปืน
ปืน คนคอน
พอดกัน
ไป10โลแรก
ไปเอาที่ทิ้ง
โอ้ยนึกว่าจะจบเลยแบบสิบโลแล้วออกเลยไง
ต้องลงให้ลึก ต้องลงให้ลึกไง
เออ ตู้วันนี้มันน่ากลัวแต่มันการันตีนะ ยังไม่มา
เออ ต้องลงลึกขนาดไหน
เริ่มกลัวแล้วหวั่งไหว เฮ้ย
โอ้ยไหวเกิน
เองก็เกินไป
ต้องลงลึกกว่านี้อีก
เดี๋ยวต้องแลกก่อน
ไปแหละอีก7 อัน คุ้มค่าได้อีก14 โล
ไป เฮ้ยมันไม่มาจริงดิ
อืม
เวอร์จัด
อุตส่าห์เดินสุดแขนแล้วเนี่ย
เออ
ปานปีเศษๆแล้ว ตอนนี้ยังออกฟ้าอยู่นะคะ
ไม่มา อะไรจะขนาดนั้น
คุณลงสุดแขนยัง
โลสุดแขนแล้วแบบ หมดแล้วนะ เราจะใช้เพชรซื้อโอ้โห1,000เลยเหรอไม่ไหวไม่ไหว
อีกสองเลย อย่าหาทำเอาไว้สุ่มตัวละครแหละดีแล้ว
เฮ้ย เหมือนมันจะไม่มาจริงนะเนี่ย
ยาวๆละงานนี้
โอเคพอละ เดี๋ยวเราค่อยไปหาอาวุธนอกรอบก็ได้ใช้เท่าที่มีไปก่อน
สุ่มนอกรอบ
จริงก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับได้แค่ตัวก็พอละไปดีกว่า